นะครับมาขอแบ่งปันพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ แล้วก็ได้โอกาสคัด คัดเลือกเองเลยนะครับ เจ้าของฟาร์มใจดีมากนะครับ พิกัดอยู่โนนทองนะครับ จังหวัดศรีษะเกษนะครับ แวะเข้ามาดูนะครับ ซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ ไป ทดลองเลี้ยงนะครับ
พี่ถ้าถ้าแบบนี้จะบาทนะพี่
ปกติผมขายสิบบาท ผมขายสิบบาทครับแต่เอาไปผมให้ห้าบาทครับ
หนูเอาโหลด นัว นัวนัว
คัดมาครับเข้าไปมาเลือกเอาอีกทีนึงก็ได้ครับถ้าถือใจตัวใดเอามาก่อนเป็นมาจากแหล่งธรรมชาติ
จ้าจ้า
อ๋อแถวนี้จะเป็นหอยปังหลาย
ครับหอยปังหลาย
แต่ทางอุบลบ่บ่มีเลยครับประมาณว่า
ที่ บ่มี
แม้กระทั่งหอยเชอรี่ยังยังค่อนข้างจะหายากเลยครับ
ยังหายากครับ หอยเชอรี่เพราะว่าเดี๋ยวนี้เฮา เฮาเฮ็ดนาแบบ ไอสารเคมีร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะเฮาต้องฉีดพ่มก่อนก่อนไถก่อนก่อนมุด
เคมี ครับ ครับ
มันก็เลยเฮ็ดให้มันดับไป หอยปังเฮาก็จะมีใหญ่ๆครับ
ไซส์พร้อมวางไข่นะครับ
คนอื่นขายคู่ละยี่สิบห้า ผมขายร้อยห้าสิบบาทอันนี้สองเขาดีกว่า
ครับ
ดีกว่าธรรมชาตินะครับเพราะว่าเขา เขามีอาหารเม็ดเนาะอาหารเม็ดก็จะมีโปรตีนมีแคลเซียมนะ ผมจะใส่ห้ำครับห้ำห้ำใส่กับหัวอาหารปลาดุก
อ๋อผสม
ให้เหมือนลักษณะเหมือนหอยขมเฮา
ครับ
เขาจะกินดีมากเลยครับ
ไอหอยปังเนี่ยเขาไข่ ไข่ตลอดบ่ครับ หรือว่าเป็นฤดูกาล
ไข่ตลอดครับของผมนี่ไข่ตลอดเลย
อ๋อ ไข่ตลอด
ครับ
ปกติถ้าธรรมชาติมันจะไข่เป็นฤดูแม่นบ่ครับ
เป็นฤดูครับด้วยด้วยระบบน้ำธรรมชาติก็ต้องขาดฤดู
หน้าฝน ครับ
คือเฮามีระบบการฉีดน้ำการ ระบายน้ำที่ดีอาหารเฮาสมบูรณ์
ครับ
ไข่ตลอดครับเก็บไข่คู่มือครับบ่มีว่าไข่ช่วงนี้เบิดแล้วบ่มีอีก แต่ผมเลี้ยงมาเนี่ยผมเก็บไข่ตั้งแต่มื้อแรกจนฮอดมื้อนี้ ก็บ่เบิดจักเทื่อไข่แล้วไข่อีกไข่แล้วไข่อีกเหมือนเหมือนกันแหละครับเชอรี่
ระยะเวลาพี่การวางไข่ของเพิ่นนี่ มันใช้เวลาจักมื้อเป็น
สิบห้ามื้อครับ
สิบห้ามื้อ
สิบห้ามื้อเป็นต้นไป
อ๋อ สิบห้ามื้อขึ้นไปนะครับ
ถ้าเป็นเชอรี่นี่มันก็สิเจ็ดมื้อครับไล่ขึ้นไป
อ๋อ
พวกนี้มาว่างไว้สิบห้ามื้อจะเริ่มแตกนะครับโดยจะการแตกแตกจากข้างในอีกกัน จะลดออกมาจากทางนี้ก่อน
ครับ
จะค่อยเจาะออกไปเจาะออกไปเบิ่งจะ ไข่เขายังสมบูรณ์แบบเหมือนเดิมนะครับแต่จริงๆลูกลงมาหมดแล้ว
ครับ อ๋อ เจาะจากได้ด้านใน
เจาะในครับเจาะจากใน
จากด้านในนะครับ
นี่ใส่กล้องโฟมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบยี่สิบเอ็ดแล้ว หอยปังเข้าไข่ได้ตลอดทั้งปีนะครับแต่เป็นระบบรูปแบบฟาร์ม
ครับ
สังเกตเบิ่งหอยขมที่เขาเก็บจากมาจากธรรมชาติมันจะบ่อ้วน
ครับ
เพราะแต่เขามาอยู่ในระบบน้ำระบบอาหารที่ดีตัวเขาจะอ้วนจะเต็ม แล้วก็ออกลูกดกกว่า เพราะว่าทุกทุกอย่างครับมีการปรับตัว อย่างหอยขม ตามทฤษฎีแล้วนี่ก็คือต้องน้ำระดับหนึ่งเมตรขึ้นไปถึงเมตรครึ่งสองเมตร
ครับ
ผมมาเลี้ยงอยู่นี่นะครับน้ำแค่สิบเซนสิบห้าเซน ออกลูกได้คือกันตลอดทั้งปีเหมือนกันโดยอาหารโดยระบบสปริงเกอร์
หอยขมที่พี่เลี้ยงเป็นเป็นพันธุ์ตามธรรมชาตินี่บ่ครับอ๋อพันธุ์เกษตร
ภาคเกษตรครับ ครับผม
พันธุ์เกษตรนี่จะออกหน่วยใหญ่ๆแน่แม่นบ่ครับ
หน่วยใหญ่ครับภาคเกษตรออกลูกดกครับยี่สิบถึงสามสิบตัว
เนื้อหลาย อ๋อ ครับ
ออกลูกของเขาเขาบ่ได้พูดเดียวนะครับเขาจะทยอยออกเหมือนละโตสองโตจนกว่าจะเบิดเนี่ย
ครับ ขายพ่อแพร่พันธุ์อยู่ฟาร์มนี่มีพวกพืชน้ำอิหยังขายนำบ่ครับ หรือจั่งใดหรือว่า
อ่าพืชน้ำก็จะมีจอกครับ
มีจอก
จอกกิโลละห้าสิบบาท
จอกกิโลละห้าสิบบาทนะครับนะ
แต่ว่าแหนแดงนี่ผมผมมีปัญหาคือผมเจอหนอนลง
แหนแดง
ครับแหนแดงผม
อ๋อเพิ่นก็มีศัตรูพืชคือกันแม่นบ่ครับแหนแดงปะปะพวกนี้
นะครับ ศัตรูพืชของเขาก็จะเป็นหนอนครับ
จะเป็นหนอน
เป็นหนอนผีเสื้อกลางคืนเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้เบิ่ง
อ๋อ
พี่น้องให้ให้ให้เบิ่งว่าแต่แม่แหนครับมันว่าจุ่มๆกันอยู่เนี่ย
ครับ
นั่นแปลว่าหนอนเขาลงครับแต่เขาต้องรีบกำจัดไม่งั้นจะจะดับหมดทั้งบ่อนะครับ
อืม
เมื่อเช้าเนี่ยผมเพิ่งขาไปมาเบิ่งนั่นนี่ครับ
มันก็สิมีศัตรูพืชนะครับ ผมบ่เคยรู้เลยนะครับตัวนี้
นี่ครับนี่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  ตะกี้บ่อนี่เต็มนะครับเขาลงแค่อาทิตย์เดียว
อืม ครับ
แต่มันจุ่มๆอยู่แบบนี้มันจะมีหนอนนะครับเป็นหนอนผีเสือกลางคืน
อ
นี่คืรับ
ม เบิ่งเด้อครับพี่น้อง
นี่เขาต้องรีบกำจัดเขานะครับหรือไม่ก็ต้องเลี้ยง แหนแดงตั้งหากแล้วใช้กาแฟที่อินวันพ่นเอา
ครับ อ๋อครับ
หรือน้ำส้มควันไฟนะครับ
ครับ
พอเขามาพ่นในบ่อแบบนี้ว่าแต่พอเขามีหอยอยู่
อ๋อ ครับ
นี่นี่ลาเพื่อนี่จะ
อืม
ผมมีตะกี้ผมขายจน
อันนี้เป็น เป็นสาเหตุ
ผมมีบออยู่นี่ข้างหลังนี่เป็นบอแหนด้วยเฉพาะ
ครับ
แต่ประสบปัญหาคือมีหนอนครับนี่
แล้วแต่พื้นที่นะครับแหนแดงบางบางพื้นที่ก็
เปิดลงได้
จะขายเพิ่นขายขายขายในครับแหนแดงนี่ปกติ
แหนแดงผมขายกิโลละห้าสิบบาทนะครับ
ห้าสิบบาทนะครับ
ของผมเป็นไมโครฟิลล่านะครับผมสั่งมาไมโครฟิลล่าแหละ แต่ด้วยด้วยการแบ่งปันพี่น้องเขาผมขายแค่ห้าสิบบาท
ครับ อันนี้คือ
ผมสั่งมากิโลละร้อยห้าสิบแต่ว่าด้วยที่ผมพอเองได้อะนะ
ครับ
ผู้ใดมาซื้อหอยมาซื้อปูผมผมก็ขายกิโลห้าสิบบาท
อ๋อ ครับ เพราะว่า
แต่ว่า อีก ขอเวลาอีกจัก สิบกว่ามือนะครับผมจะเฮ็ดบ่อเพาะไมโครอยู่หันเฮ็ดเป็นโรงเรือนนะครับอยู่อยู่ข้างบ่อกบ
อ๋อ ครับ
ก็จะค่อยอันนี้กันนะครับก็ขายได้กิโลห้าสิบบาทครับมีผืนแต่ว่าจอกเขามีครับ
ครับ ครับ ครับ
จอกกุหลาบกิโลละ ห้าสิบบาท
จอกกุหลาบจอกก็สิมีหลายสายพันธุ์คือกันนะครับมีจอก
ครับ ครับจอกกุหลาบก็จะงามๆจังซี่นะครับ
อ่า อันนี้คือจอกกุหลาบนะครับ
กุหลาบใหญ่ๆจังซี่นะครับเอาหยิบขึ้นมาจากบ่อให้เลยนะครับ
ครับ ครับ มีจอกกุหลาบ มีจอก อันนี้ก็คือจอกหูหนูแม่นบ่ครับนี่
ครับจอกหูหนูก็มีครับ
อ่าอันนี้จอกหูหนูครับ
อันนี้เฮาเฮาบ่จำเป็นต้องไปเฮ็ดแต่บ่อเพาะให้เขานะครับเฮาเฮาเลี้ยงอยู่นำตัวนี้ก็ได้
ครับ ครับ
เฮาก็ขายให้นำได้
มันก็สิมีจอกอีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่เป็นใบครับ คล้ายๆสิบ่แม่นจอกดอกกุหลาบนะครับ จอกกุหลาบ มันก็สิมีอีกแบบหนึ่ง เดี๋ยวสิลงให้เบิ่งนะครับ พิกัดตั้งอยู่ไส
ครับสวัสดีครับสำหรับแฟนเพจนะครับโนนทองฟาร์มครับที่ตั้งของโนนทองฟาร์มจะอยู่ ระหว่างบ้านกับตำพลเมืองนะครับ ถนนมันจะขึ้นมาทางโน้นนะครับหรือว่าแถวนี้ก็เอิ้นว่า โนนหัวแตก
ครับ
แต่แถวนี้ก็ยังหัวจักครับโนนหัวแตกแต่ว่าผมจะตั้งชื่อเป็นโนนทองฟาร์มนะครับ
โนนทองฟาร์มจังหวัด
ครับยืนที่ผมยืนอยู่นี่มันเป็นพื้นที่ของบ้านพลเมืองนะครับผมบ้านเลขที่ยี่สิบเก้าหมู่เจ็ดนะครับตำบลขะยุง อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษ
ครับ
ครับเบอร์โทรนะครับศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง เก้า สาม ห้า แปด เจ็ด แปด ครับชื่อนุครับผม
ครับ
ติดต่อมาปรึกษาแล้วก็ แลกเปลี่ยนกันได้นะครับ
ครับ โอเค ขอบคุณครับ